ันนี้มีคิดลับของคนที่นะ ระหว่างคนสําเร็จและคนไม่สําเร็จนะามาแบ่งปันนั่นก็คือว่าวันนี้อ่ะสิ่งที่นะาเราจะเห็นนะคะคนสําเร็จสิ่งที่เขาทำนะเป็นประจําและทุกคนที่มีเหมือนกันนั่นก็คือเขาเรียกว่าความมีวินัยในการลงมือทํานั่นเองเพราะนะาอย่าลืมนะคะคนที่ไม่สําเร็จนั้นคือทําไปนะทำไม่ต่อเนื่องแล้วก็ทาหยุดหยุดหยุดแล้วก็ทําหรือบางครั้งนายกเลิกไปเลยคือไม่ทําแล้วหรือแบบนี้แต่คนสําเร็จนั้นมักจะนะาทำต่อเนื่อง จนกว่าเขาจะรู้ผลลัพธ์นะว่ามันสําเร็จมันได้มันไม่ได้ยังไงให้ได้แบบลงมือทําและทําอย่างต่อเนื่องนั่นคือความมีวินัยของคนสําเร็จนะทุกคนเลยนะแม้กระทั่งมหาเศรษฐีหลายๆคนนะคะก็จะเป็นเช่นนี้เพราะว่าความมีวินัยนั้นนะทำให้เราลงมือทําอย่างแบบสม่าเสมอจนในที่สุดนะก็พบกับความสำเร็จนั่นเองนี่คือเคล็ดลับ สาระน่ารู้ที่กวยนําม,มาแบ่งปันในวันนี้ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะกดไลค์กดแ like, ชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและนะคะวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของการลงทุนหรืออยากเรียนรู้ได้ในเรื่องของอสังหาสามารถไปติดตามกวยได้ที่เพจกวยสังหานะคะและคราวหน้าจะมีสาระอะไรามาแบ่งปันติดตามกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ